วันนี้มีรถเก๋งใช้งานราคาเบาๆมานำเสนอสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Chevrolet Cruze นะครับ LS ปี 2011 มือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สมัยป้ายแดงเกือบล้านนะครับ วันนี้ผมขายแค่ 119,000 นะครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง7นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1.6 นะครับ E-Tech ประหยัดน้ำมันนะครับ เกียร์ออโต้หมดห่วงปัญหาเรื่องเครื่องเกียร์นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยจุกจิก เอกสารครบนะครับ รถไม่เคยติดแก๊ส มีประกันชั้น2บวกให้ด้วย รถสวยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย สำหรับใครไม่ทัน Chevrolet Cruze คันก่อนๆของผมนะครับ คันนี้ผมเปิดไว้ราคาเบาๆนะครับ 119,000 นะครับ ภายในสะอาด ระบบฟังก์ชัน ออปชันใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไมล์น้อยไมล์แค่ 110,000 กิโลเมตร แอร์เย็นเพลงเพราะ รถสามารถขับเดินทางไกลได้สบายนะครับ ไปไหนใกล้ๆไปได้หมดเลย คุ้มๆนะครับ ราคาเบาๆแบบนี้ 119 นะครับ 119,000 ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 094-047-7970 นะครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง7 ต่างจังหวัดบ้านไกลไม่สะดวกมาดูรถเรามีบริการส่งให้นะครับ ถึงหน้าบ้านรอรับรถอย่างเดียวนะครับ ส่งมารู้สึกน่าจะเป็นพันๆคันแล้วนะครับ ที่ไปส่งต่างจังหวัด โอเคครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แบงค์รถมือสองทุกรุ่น Lucky Car Lucky Return นะครับ บีเอ็น รถมือสอง Hbdgarage โอเคครับผม